สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่า ดวงความรักเดือนสิงหาคมของคุณเนี่ยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ Subscribe ไลค์แชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ หรือว่าถ้าใครอะค่ะ มีคำถามหรือมีปัญหาตรงไหนนะคะ ที่อยากจะให้ถามนะคะ พิมพ์ไว้ใต้ description box ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ถามให้นะ โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า เอาคำเดือนนี้ของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอสามใบแล้วกันสี่ใบแล้วกันนะคะ การเงินดีนะคะ การงานดีนะคะ บางคนจะมีข้อเสนออะไรใหม่ๆ มาเสนองานมาเสนอเงินให้คุณนะคะ รับไว้ไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่ว่าพิจารณาแล้วก็ลองดูกันนิดนึงว่ามันสามารถที่จะไปต่อแล้วแบบทำให้เรามีความสุขร่ำรวยได้ไหมนะคะ แต่ไพ่แนะนำว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ด้านการงาน ด้านอาชีพ หรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่ยังไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนะ การงานการเงินนะคะ ลอง take action ดูนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก คุณจะพบกับความสุขความสมหวังนะ บางคนเนี่ยอาจจะต้อง move move on เดินหน้าอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับงานที่ไม่ใช่อะค่ะ ถ้ามันจะต้องเดินออกมา มันก็ต้องเดินออกมานะคะ ถ้ามันเดินออกมาแล้วอะค่ะ คุณจะเจองานใหม่ ที่มันมอบแบบทั้งความสุข ทั้งรายได้ ทั้งชีวิตที่ดี ฐานะที่ดีให้คุณนะคะ เป็น Nine of Pentacles ก็คือ เอ่อ เดือนนี้ความรักความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นอะไรมากนักนะคะ คุณจะไปมุ่งเน้นที่การงานการเงิน แล้วมันจะเติมเต็มให้คุณนะคะ สำหรับเดือนนี้นะ ไม่ต้องห่วงเลย เมื่อเราแบบมีการงานการเงินที่ดีแล้วค่ะ เราสามารถที่จะ ความรักมันก็ดีไปด้วยอะ จริงๆ มันก็เป็นดึงดูดทั้งหมดละค่ะ คุณจะอย่างน้อยคุณก็จะได้ไม่ต้องแบบไปทุกข์ใจเกี่ยวกับการด้านที่แบบมันไม่มีเงินน่ะ อย่างน้อยมีเงินน่ะ มันก็ช่วยได้ในระดับที่ช่วยได้เกือบทุกเรื่องอะ โอเคค่ะ ขอดูหน่อยแล้วกันนะคะว่าในเดือนนี้ค่ะ ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอดูจากอดีตหน่อย ในอดีตเป็นยังไงกันบ้าง Justice The Sun โอเค ในอดีตนะคะ Nine of Swords ปัญหาทุกอย่างค่ะ มันเหมือนมารุมเร้าคุณหมดเลยอะ การงานการเงินความรัก มันทำให้เกิดความเครียด ความสัมพันธ์ ด้านครอบครัว หรือว่าด้านเพื่อน ด้านการเพื่อนร่วมงาน ทุกๆอย่างอะค่ะ มันถาโถม ทำให้คุณเกิดปัญหาทุกอย่างเลยนะคะ กว่าจะผ่านตรงนี้มาได้นะ คุณแทบแบบ ถ้าเป็นคนอื่นนะคะ เขาอาจจะไม่ผ่าน จากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ แต่เนื่องจากเป็นตัวคุณนะคะ คุณมีความเข้มแข็งมากเลยสเตนเนี่ย คุณฉลาด คุณประสบการณ์ต่างๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้ คุณอาจจะเจอประสบการณ์หรือปัญหาต่างๆอะค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยก็ได้ อ่ะ มันสามารถเขียนหนังสือได้เรื่องนึงได้เลย ว่าทำไมคุณถึงผ่านเหตุการณ์นี้แล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไงเนาะ แล้ว ช่วงปีนี้อาจจะเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกอะค่ะ เกิดปัญหา ที่มันหนักอะ เออ คล้ายๆในอดีตนี่แหละ แต่ว่ามันลุมเข้ามาหลายปัญหา มันมากกว่านั้น ถ้าเป็นคนคนอื่นนะก็อย่างที่บอกนะ เขาอาจจะไม่ผ่านตรงนี้ก็ได้ แต่ด้วยตัวคุณเป็นคุณนะคะ เออ แล้ว justice ลงอะ ก็คือ คุณเป็นคนที่เป็นคนดีอะ สิ่งดีๆอะค่ะ มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะผ่านตรงปัญหาตรงนั้นไปได้ ซึ่งณตอนนี้ไพ่บอกแล้วนะคะว่าตัวคุณผ่านปัญหาตรงนั้นมาแล้วนะ อืม แล้วภายในเดือนนี้ เดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะ พิจิก คุณจะ พบกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวัง ความประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลย เดอะซันขึ้น การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ การทำงานเพื่อนร่วมงาน คุณจะเจอแต่คนดีๆอ่ะ คุณจะมีความสุข การเงินรายได้คุณจะเข้ามามากขึ้น บางคนนี่แบบในอดีตอาจจะเคยติดขัดเนอะ ทำอะไรมันก็แบบเหมือนไม่ประสบความสำเร็จเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ในณเดือนนี้ค่ะ สิงหาคมเนี้ย ตัวคุณจะได้รับความยุติธรรมที่ชัดเจนและถูกต้อง อืม คุณจะปล่อยตัวเองชิลแล้ว ปัญหาทุกอย่างอ่ะ มัน มันเข้ามามันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรที่มันจะ อยู่กับคุณไปตลอดชีวิตหรอก คุณรู้แล้วค่ะ บางคนเนี่ย ปัญหาที่มันเข้ามาภายในช่วงปีนี้หรือสองปีนี้ มันทำให้คุณได้ผ่านการเรียนรู้อะไรบางอย่างมากขึ้น แล้วตัวคุณนะคะ เหมือนได้ สะบัดตัวตนเก่าๆของคุณทิ้ง มันเลย ไม่ว่าอะไรที่จะเข้ามา กระทบอะค่ะ มันไม่ได้ส่งผล ที่จะทำให้จิตใจคุณต้องร้อนรุ่ม หรือมีความทุกข์ หรือต้องมาเครียดเศร้าร้องไห้ หรืออะไรแบบนี้อีกแล้วค่ะ บางคนคุณได้ตื่นรู้แล้วอะ awakening นะ เออ คุณไม่ได้ไปไปยึดติด กับ ความทุกข์นั้นนะคะ ปัจจัยภายนอกต่างๆที่มันพยายามวนล้อมห้อมล้อมคุณเข้ามาทำให้คุณเกิดความทุกข์ความเครียดความไม่สบายใจนอนไม่หลับหรืออะไรก็ตามณตอนนี้มันไม่ได้ส่งผลกับคุณแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นนะคะใครที่ทำอะไรไว้กับคุณนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำอะไรไม่ดีแย่ๆคิดไม่ดีทำไม่ดีเกี่ยวกับคุณนะคะในอดีต สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นทุกอย่างนะคะและณตอนนี้ justice ขึ้นน่ะ มันเป็น เอ่อ เหมือนใครทำดีก็ได้ดี ใครทำชั่วกับคุณ ก็ได้รับผลกรรมชั่วนั้นค่ะ คุณรอดูได้เลยนะคะ ณ เดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ทำให้คุณ ได้ ได้เข้าใจอะค่ะว่า เออ แล้วก็ทำให้พวกคนที่ทำร้ายคุณเข้าใจด้วยอะค่ะ ว่า เวรกรรม มีจริงนะ Karma is real อืม ใครไม่เชื่อก็เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะพิสูจน์ให้ดูว่าจริงไหม โอเคนะคะ บางคนนะคะ ณ ตอนนี้คุณจะ ณ เดือนเนี้ย เนี่ย ที่จะถึงเร็วๆเนี้ย ถึงแล้วเนาะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีจิตใจที่แจ่มใสสดชื่นเบิกบานนะคะ คุณจะไม่ได้ไปโฟกัสกับ ปัญหาพวกนั้นแล้วค่ะ เอางี้ดีกว่า ถ้ามันมีปัญหาค่ะ ปัญหาพวกนั้นมัน มันโดนสลัดไปแล้วนะคะ มันไม่ได้ไปตามยึดติดกับพลังงานหรือ energy คุณอีกแล้วนะ มัน มันไปแล้วอะค่ะ เมื่อเราแบบ เคยได้ยินคำว่า เมื่อเราทำตัวสว่างขึ้นนะคะ High vibration ของเรามันจะสูงขึ้น สิ่งพวกนี้มันจะยึดติด ยึดเกาะไม่ได้เลย ไม่มีอะไรที่จะมายึดติด หรือว่ามาดึงคุณนะคะ มา drain energy คุณให้แบบว่า คุณหมดพลังงาน หรือแบบว่าอยู่ในวงล้อมของความทุกข์ความเศร้าได้แล้วนะ ตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือแล้วนะคะ แล้วก็ มันทำให้คุณเป็น The Sun นะ คุณสว่างไสว คุณสบายใจ คุณไม่มีความทุกข์อย่างนั้นแล้ว คุณเป็น The Fool นะคะ คือมีความสุขไม่ว่ายังไงก็คือจะเดินหน้าต่อ ไม่ไปจมอยู่กับความทุกข์ในอดีต อดีตไม่สามารถลากคุณกลับไปได้แล้วนะคะ คุณอยู่กับปัจจุบันและใน อนาคตคุณก็จะก้าวต่อไปเท่านั้นเอง อืม นี่คุณไม่สนอะไรแล้ว Nine of Swords คุณจะ ใครก็ตามที่มาดึงรั้งคุณนะคะ ไม่สามารถดึงรั้งคุณได้นะคะ ไม่ว่าเขาจะทำยังไงก็ตามนะคะ เขาจะโดนดึงรั้งด้วยตัวเขาเองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาเคยทำกับคุณไว้นะคะ ยิ่งเขาทำคุณมากเท่าไหร่ ตัวเขาก็จะโดนมากเท่านั้นนะคะ อืม เขาอยากให้คุณถอยหลัง ตัวเขาจะถอยหลัง เขาอยากให้คุณไม่มีใครเป็นที่พึ่ง ตัวเขาก็จะไม่มีใครเป็นที่พึ่ง เขาอยากให้คุณโดดเดี่ยว isolate isolation คือไม่มีใครคบ ไม่มีใครยุ่ง ตัวเขาก็จะโดนแบบนั้นค่ะ คือไม่มีใครคบ ไม่ใครไม่มีใครยุ่ง เขาอยากให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงใช่ปะ ตัวเขาก็จะเสื่อมเสียชื่อเสียง ไม่มีใครอุปถัมภ์ค้ำชูเขา อืม เนี่ย แล้วนับตั้งแต่เดือนนี้ พวกเขาจะเริ่มเห็นผลการกระทำนั้นของเขานะคะ เขาอยากให้คุณจน ไม่มีบ้านอยู่ ตัวเขาก็จะจน แล้วก็ไม่มีบ้านอยู่ เขาอยากให้ทุกคนหักหลังคุณ ตัวเขาก็จะโดนหักหลังจากทุกคนเช่นกัน คอยชมนะคะ อืม เขาอยากให้คุณเป็นแบบไหนในด้านร้ายๆตัวเขาก็จะโดนแบบนั้นในด้านร้ายๆมากกว่านั้นเป็นสิบเท่าร้อยเท่านะ โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า ความรักของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าถามถึงความรักนะคะ Justice ขึ้น The Sun ขึ้น The Fool ขึ้น Nine of Swords นะคะสำหรับบางคนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยห่างหายกันไปนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ตัวเขาจะพยายามให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ในด้านความรักนะคะ บางคนเนี่ย พยายามที่จะ ตัวเขาอะค่ะ พยายามที่จะกอบกู้ มอบสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้มัน ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาอยากจะให้ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถ้าทำถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ตัวเขาอาจจะอยากยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะมายื่นความรักความสัมพันธ์แบบ long term relationship ก็ได้นะคะ คือความสัมพันธ์แบบว่า อยากแต่งงานนะคะ อืม อยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากอยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าตัวเขารู้แล้วว่า ตัวคุณนะคะเป็น The Sun ของเขานะคะ แน่นอน The Sun มีดวงเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาขาด The Sun ไปอะค่ะ ตัวเขาก็ แทบจะไม่เหลืออะไรอะค่ะ ตัวเขาไม่มีไม่มีความสุขนะคะ ถ้าขาด The Sun ไปอะ The Sun มันเป็นพื้นฐานของการเติบโตของชีวิตเนาะ โอเค ตัวเขาจะ take action แบบด่วนๆนะคะ เขาบางคนเนี่ย ถ้า มีระยะทางที่ ที่ที่คุณไกลกัน หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเคยตัดขาดกันไปแล้วนะคะ ณ เดือนสิงหาคมนี้ตัวเขาจะ take action หลาย ๆ อย่างเลยอะ แล้วคุณจะมองเห็นเลยว่าสิ่งที่เขาจะ take action นั้นนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขเหมือน The Sun เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวคุณณตอนนี้นะ คุณไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรหรอก เพราะคุณมีงานมีเงิน มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ คุณมีจิตใจที่มัน ล่องลอยเบาบางแล้วอะค่ะ คุณไม่ได้จะสนว่าเขาจะกลับมาไหม เขาจะมาเมื่อไหร่ คุณคุณอยู่ได้อะค่ะ หลังจากที่มันผ่านเหตุการณ์สิบดาบไปเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่ที่ทุกข์ทรมานอะเกี่ยวกับอาจจะเป็นถ้าเป็นความรักอะค่ะ คุณทุกข์ทรมานมากเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยเกิดขึ้นเนาะ แล้วเหมือนตัวเขาเนี่ยค่ะ ก็ ตอกฝาให้คุณแบบว่า แทบแตกสลายเลยด้วยซ้ำใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ณ ตอนนี้หลังจากคุณฮีลแล้ว คุณเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วนะคะ heal healing แบบว่าร่างกายวิญญาณจิตใจของตัวเองแล้วอะค่ะ ตัวคุณเหมือนเป็นคนใหม่อะค่ะ คุณไม่ได้ไปสนว่าความรักอะค่ะ มันจะจำเป็นต้องมีไหม คุณสนใจเรื่องเงินมากกว่า เงินทอง บ้านรถ คุณอยากให้ทำให้ครอบครัวของคุณ คนที่รักคุณ คนที่อยู่เคียงข้างคุณมีความสุขนะคะ หมาตัวนี้ก็คือ อาจจะเป็น เมื่อคุณมีปัญหาค่ะ คุณจะมีครอบครัวของคุณเนี่ยค่ะ อยู่เคียงข้างคุณ หรือใครคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว คือเขาซื่อสัตย์คุณมากๆอะค่ะ บางคนก็ซื่อสัตย์เหมือนเหมือนหมาค่ะนึกออกเราเราชมเขานะ คือหมาเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหม เวลาแบบเขารักใครอะค่ะ เขาก็จะรักแบบ เหมือนมีเราคนเดียว เขาซื่อสัตย์เขาจริงใจกับเราอะค่ะ ซึ่งมันหาไม่ได้แน่ๆอะแต่คุณนะคะมีมีตรงนั้นอยู่นะตอนที่คุณทุกข์ใจอะค่ะ มันทำบางคนอาจจะมีหมาจริงๆก็ได้นะคะ ที่เขาช่วยปลอบโยนปลอบโยนจิตใจคุณนะคะ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ มันทำให้ตัวคุณนะคะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็คิดทบทวนว่าอะไรมันคือรัก รักไม่จริงมันคือยังไง สิ่งที่มันเคยพลาดไปอะค่ะ คุณไม่ได้เอากลับมาคิดเอากลับมาแค้นหรือแก้แค้นนะคะ เพราะคุณรู้ว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ Karma is real ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวคุณก็จะ หันมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ส่วนถ้าตัวเขาอะค่ะ เขาอยากจะ take action อะไร ก็ คุณจะดูอยู่นะคะว่า action ของเขาที่เขาจะ take action เนี่ยจะเป็นยังไง มันจะสามารถที่จะ คุ้มค่ากับความรักที่คุณจะมอบให้เขากลับคืนไปหรือเปล่านะคะ เพราะเรื่องนี้มันต้องดูกันยาวๆเนาะ มันไม่ใช่แค่ว่าจะ take action นิดๆหน่อยๆ เหมือนแบบ breadcrumb คือเศษขนมปังอย่างนั้นนะคะ ตัวคุณมีคุณค่ามากกว่าเศษขนมปังอะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะให้เศษขนมปังคุณนะคะ ก็ อืม คุณไป มันมีขนมปังเยอะเนอะที่ได้ทั้งก้อนเลยอะ เรา มนุษย์เรานะคะ คนรัก คู่ครองเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปขอร้องเศษขนมปังจากเขานะคะ เรา ต้องได้ขนมปังทั้งก้อนค่ะ โอเคนะคะ ก็พยายามคุณจะคิดออกอะค่ะว่าใครที่เหมาะกับคุณ ใครที่จริงใจกับคุณ ใครที่ใจดีกับคุณ ใครที่เหมาะสมกับความรักที่คุณควรจะมอบให้นะคะ เพราะความรักของคุณนะตอนเนี้ยคุณ คุณเติมเต็มตัวคุณเองได้อะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องการเงินที่คุณเติมเต็มได้นะ มันคือความรักอะค่ะ ที่คุณพร้อมที่จะ ที่จะให้อะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคุณคิดว่าถ้าใครเข้ามาแบบตลก หรือว่าใครเข้ามาที่จะแบบพยายามที่จะหลอกคุณ หรือว่าพยายามคุณดูออกหมดนะคะ คุณจะไม่ได้ให้ความรักนั้นกลับคืนไปกับเขานะคะ อย่ามาเล่นๆกับคุณนะคะ อืม ณ ตอนนี้คุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะคะ การที่เข้ามาที่จะมา หลอกลวงคุณ ให้คุณทำอะไรให้ หรือว่าอะไรแบบนี้มันไม่ได้ผลอีกแล้วค่ะ คุณเป็นคนจิตใจดีค่ะ แต่คุณก็ ไม่ใช่คนที่จะ พยายามทำดีเพื่อที่ทำให้ คนรักคุณนะคะ มันไม่จำเป็นแล้วนะคะ คนที่รักคุณเขาจะมองเห็นคุณค่าตรงนั้นของคุณเองนะคะ คุณไม่ต้องไปทำดีแบบ ทำไม่ใช่ทำดีแบบนั้นนะ people pleaser อะค่ะ ทำทุกอย่างให้เขาพอใจ เขาบอกให้คุณ ทำอันนี้ ทำอันนั้น ทำอันนี้ ทำกับข้าว ทำนู่นทำนี่ซักผ้า กินข้าว กินอันนั้นสิ กินอันนั้นสิ อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือ people pleaser นะคะ เหมือนทำให้ตัวเขาและคนรอบข้างพอใจโดยที่คุณไม่รู้ว่าตัวตนของคุณคือใครอะค่ะ ณ ตอนนี้คุณจะไม่ทำแบบนั้นแล้วนะคะ เพราะคุณรู้ว่าตัวตนจริงๆของคุณคือใครอะ คุณเห็นค่าของตัวเองอะค่ะ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวเนาะ การที่เป็น self love อะ self love ไม่ใช่ selfish คุณพยายามทุกอย่างแล้ว คุณพยายามดีที่สุดแล้วนะคะ ณ ตอนนี้คุณเลยกลับมาที่จะรู้ว่า คุณมีคุณค่าแค่ไหนอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่รับเศษขนมปังจากใครๆทั้งนั้นนะคะ ที่ให้มา ถ้าเป็นเศษขนมปังไม่ต้องมานะคะ โอเคค่ะ ณ เดือนนี้คุณก็จะรอดูนะคะ ว่าเขาจะ take action ยังไง ถ้าเขายัง Page of Pentacles นะคะ ให้คุณเหมือนเศษขนมปังเห็นไหม อย่างที่ว่าเลย คือให้คุณเหมือนคุณเป็นคนที่แบบอยู่ข้างถนนน่ะ ให้คุณเหมือนคนที่แบบไม่เคยเห็นค่าอะไรคุณเลย ทั้งๆที่คุณเป็นแบบตัวท็อปของโลกด้วยซ้ำ คุณมีคุณค่ามากกว่าคนที่อยู่ข้างๆเขา มีคุณค่ามากกว่าคนที่เขาเคยเจอด้วยซ้ำอะ แต่เขาให้คุณแค่แบบเศษขนมปังเล็กๆอะค่ะ ที่จะมาหย่อนจิตใจคุณทีละนิดทีละหน่อยให้คุณอยู่กับเขาอะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ทำแบบนั้นในเดือนนี้นะคะ ถ้าตัดได้คุณก็ตัดค่ะ ถ้า take action ของเขา มันเป็นแค่เศษขนมปังอะ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ในเดือนนี้คุณจะทำยังไงบ้างคะ กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ตัวคุณจะไม่ทำอะไรนะคะ หรือว่าถ้าใคร ใครบางคนนะคะ อาจจะมีคนรักคนใหม่นะคะ อาจจะมีใครมายื่นข้อเสนอความสัมพันธ์ใหม่ๆให้คุณก็ได้นะคะ คุณจะรับไว้พิจารณา แล้วคุณก็จะแขวนความสัมพันธ์เดิมของคุณอันเนี้ยเอาไว้โดยที่คุณจะไม่ take action อะไรใดๆแล้วนะคะ บางคนมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกนะคะ อืม คุณก็อาจจะ take action โดยการเลือกคนใหม่นะคะ เออ อันนี้จริงๆนะคะ ไพ่บอกมาแล้ว คุณจะมีคู่คนใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็มันจะทำให้คุณได้เห็นมุมมองระหว่างความแตกต่างระหว่างความรักตรงนั้นหรือความรักครั้งใหม่ ที่เขาที่จะพยายามที่จะ Four of Wands คือการสร้างครอบครัว คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจนะคะ ถ้าคุณได้คบคนใหม่เนี่ย มันอาจจะพาไปถึงจุดสูงสุดในชีวิตครอบครัวของคนได้นะคะ นั่นคือการแต่งงานแล้วก็เจอเนื้อคู่ที่เหมาะสม สามารถสร้างฐานะ แล้วก็สร้างจิตใจอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องมีความสร้างความสัมพันธ์ทางด้านจิตใจ จิตวิญญาณต่อกันด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องมีความสุขอะค่ะ ถ้าเราจะคบใครสักคนหนึ่งอะค่ะ มันจะต้องเหมือนท่วงทำนองของดนตรีอะ มันจะต้องมีความสุขอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วคุณจะเจอคนนั้นนะคะ ณ เดือนนี้ก็โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะ เคลียร์ เคลียร์ใจตัวเอง เคลียร์ร่างกาย เคลียร์ทุกอย่างนะคะ คุณจะอยู่ในจุดที่เหมาะสมและสูงที่สุดแล้วกับความสัมพันธ์ว่าคุณจะทำยังไงต่อไปนะคะ คุณจะ คุณจะพยายาม ไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วใช้ เราใช้แบบว่า เวลาค่ะ เป็นการพิสูจน์ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนเดิมนะคะ แล้วก็คุณจะใช้เวลาพิสูจน์บางอย่างสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนใหม่นะคะ ลองดูแล้วกันนะคะว่าใครจะให้ขนมปังทั้งก้อนกับคุณนะคะ แล้วคุณจะเลือกคนนั้นละค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขมากๆนะคะสำหรับ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ก็ถือว่า เราได้ตัดสินใจแล้วเนอะว่า เราวาง position ของเราไว้จุดไหน แล้วใครที่เหมาะสมกับความรักความสัมพันธ์ ที่คู่ควรกับเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะใช้ทุกๆอย่างที่เคยผ่านมา ประสบการณ์นะคะ มันทำให้ได้เรียนรู้เนอะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้ ได้รับ ผลตอบแทนจากประสบการณ์ที่มันเคยผ่านมา แล้วคุณก็จะตัดสินใจได้ถูกที่สุดว่าใครกันที่เหมาะ เหมาะสมอะค่ะ คู่ควรกับความรักนั้นของคุณนะคะ โอเค ใครมีปัญหาอะไรนะคะ หรือคำถามมาได้ไม่ต้องปัญหาก็ได้นะคะ พิมพ์ไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ตอบให้นะ สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ชาวราศีพิจิกมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ทำตัวสวยๆ น่ารักน่ารักรวยๆกันไว้นะคะ แล้วคุณจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่ทำร้ายทำลายคุณเคยทำร้ายทำลายคุณนะคะ เขาเหล่านั้นจะได้รับผลกรรม แย่มากๆเลยนะคะ ที่เขาจะได้รับนะคะ รอรอรอชมกันแล้วกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ เดือนหน้าอย่าลืมมารับฟังกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย